สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้ม อินดี้ครับ นี่เป็นวันพฤหัสครับผมวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตลาดนัดอยู่นี่คือเป็นนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับนะบรรยากาศนัดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกนัดหนึ่งที่ค่อนข้างจะคึกคักครับคนมาซื้อก็หลายแล้วก็คนมาขายก็ค่อนข้างจะหลายกันนะครับนะหุ่นมามึงอยู่บรรยากาศข้างหลังครับมามึงครับเดี๋ยวบ่าวเข้มพาพี่พาน้องมามึงมาชมมาสำรวจราคางัวมึงเนาะครับเนาะมามึงมาชมพร้อมๆกันละกันครับ อ่าบัดนี้เฮาย่างมามึงเนาะบรรยากาศนี่ครับบรรยากาศถือว่าเป็นตลาดนัดที่คึกคักอยู่ครับเนาะแต่ว่าคันมามาเช้าหลายเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้าเพราะว่าตลาดนัดอยู่นี่เพิ่นอาจจะเข้ามาประมาณช่วง หกโมงครึ่งนะหกโมง หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงประมาณช่วงนี้แหละเพิ่นก็จังค่อยสิมาหลายครับแต่ว่าครับ พี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองมาเบิ่งนะครับเนาะ หลายแห่งครับตลาดนัดนี่เอามาเบิ่งอันนี้ของผู้ใดเนาะครับแม่เนี่ยของคุณแม่เนาะเอามาจากตัวครับแม่เนี่ย เอาตัวนี้เป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกเลยอ๋อราคาหลายปานใดครับแม่ลูกเนี่ยอยากได้เจ็ดสิบสองลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ลูกตัวที่แรกโอ้สูงถ่วมแม่แล้วตัวนี้ <laughs> ลูกคนไหนจักเดือนแล้วครับเนี่ย อ๋อลูกจะได้แปดเดือนแล้วแล้วแม่เด้แม่ยังท้องว่างอยู่วะเนี่ย อ๋อเพิ่นว่าทับแล้วเนาะทับได้จักเดือนแล้วแม่เนี่ย อ๋อเพิ่นว่าทับแล้วเนาะได้ประมาณเดือนนึงอ่าได้ประมาณเดือนนึงเนาะนี่ครับได้สองตัวเลยนะ แม่ก็เป็นตัวแม่ลูกตัวนี้ก็เป็นตัวแม่กันอีกจักหน่อยก็สิขึ้นสิทับสิผสมแล้วตัวนี้ตัวนี้ แม่นบ่ครับ <laughs> เอาเลี้ยงอีกสักพักนึงก็สิได้ทับได้ผสมแต่ว่าก็สิคุ้มอยู่เนาะซื้อยกยกแพ็คยกคู่เลยตัวนี้แม่กับลูกเนาะตัวฝั่งซ้ายนี่เพิ่นว่าเป็นตัวแม่เพิ่นเนาะ อันนี้ลูกตัวที่แรกติแม่อ่าลูกตัวที่แรกเนาะราคาเท่าใดก็เจ็ดสิบเท่าใดก็เจ็ดสิบสองอ่าราคาเจ็ดสิบสองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนำเลยเด้อครับเด้ออ่านี่ครับเอาหยังกับมึงนี่เพิ่นว่าแม่กับลูกนี่ครับราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นสองพันบาทครับอ๋อแม่เพิ่นสิออกเหลืองๆแหน่จักหน่อยเนาะ งัวแม่สีเหลืองใส่ขนาดกลางๆเนาะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นลูกเพิ่นมานะอ้อถือว่าให้ลูกมางามดีครับพุ่นน่ะเนื้อเนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่าให้ลูก ดีอยู่สูงท่วมแม่เพิ่นแล้วเนี่ยอ่ามาเบิ่งเนาะสูงท่วมแม่เพิ่นแล้วแล้วก็สีแดงดีแดงเข้มนะครับเนาะก็แข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามามาใหญ่ดีอยู่ ได้ประมาณแปดเดือนอ่าเพราะว่าแม่ก็น่าสิทับน่าสิผสมอีกแล้วพะนะว่า ตอนนี้ราคาเจ็ดหมื่นสองพันบาทเอามาครบอีกครบเดียวเนาะแม่เนาะอันนี้เขามีเบอร์โทรบ่เนาะครับเนี่ย อ่าศูนย์หกหนึ่ง
หกสามเจ็ด
ฮะ
หกสามเจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งหกสามเจ็ด
ศูนย์ห้าสี่สอง
ศูนย์ห้าสี่สองอ่าราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะอ่าราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองเข้ามาสอบถามมึงได้ได้ตัวแม่ทั้งสองตัวแม่ก็เป็นตัวแม่เนาะลูกก็เป็นตัวแม่อีกหนึ่งตัวนะครับเนาะอ่าคุณแม่ขอบคุณครับผมมันหมานนะครับเนาะ อ่านี่ครับเอา ลองเอามึงฟังทางผีน้ำแน่บัดนี้ โอ้นะอันนี้เอาขึ้นรถไปแล้วนี่ครับ ตัวนี้ของ อ้ายเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นว่าไว้ในราคาที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเด้ว่าอ่านี่ฮะประมาณนี้แหละครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่แหละจากการสอบถามเพิ่นมาแล้ว นะมามึงฟัง
จูงง่วงรถนี้ความผู้จองกันสนาม
<laughs> เอามามึงตรงนี้ครับพ่อตัวนี้ราคาไหนไปไหนเนาะพ่อเนี่ย
ตัวนี้สามหมื่นสองพัน
อ่าตัวนี้สามหมื่นสองอ่าราคาสามหมื่นสองเนาะอันนี้ประมาณจักเดือนจักปีแล้วนะครับเนี่ย
นี่สิบห้าเดือนเนี่ย
อ่าประมาณสิบห้าเดือนอ่านี่ครับเพิ่นว่าประมาณสิบห้าเดือนอ่านี่ครับส่วนสูงถือว่าเป็นไซส์แบบกลางๆเฮาเนาะก็บ่แม่นว่าไซส์มินิบ่ก็บ่ได้น้อยปานใดนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าไซส์งามๆอยู่ เอามามึงตัวนี้เป็นงัวแม่สาวอ่าประมาณนี่ประมาณสิบห้าเดือนเพิ่นน่ะว่าอ่า สามหมื่นสองนะพ่อเนาะอ่าราคาของไว้คือสามหมื่นสองพันบาทนะ เอามาจากตัวครับพ่อนัดนี่
ตัวหนึ่ง
อ๋อกับอยู่ข้างๆกันนี่เนาะข้างๆกันนี่ราคาหลายปานใดปานนี้ครับ
ครับพ่อใหญ่นั่นโลด
เอา
โทษกันเนาะพ่อใหญ่นั่น
เอาเบอร์โทรกันนะพ่อใหญ่นี่เนาะอ่านี่ครับเอาอันนี้ราคาหลายปานใดปานนี้พ่อ
เปิดไว้สี่สิบหก
อ่าตัวนี้เปิดไว้สี่สิบหก
อืม ไอ้สามสอง
อ่าตัวฝั่งขวานี่สามสิบสอง
เออว่าดอกไม้ดอกหัวนี่
อ๋องัวอยู่บ้านดอกไม้เฮานี่เนาะ
เออ
อ่างัวอยู่บ้านดอกไม้อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ
ตาเนี่ย
อืมครับอ่าอยู่บ้านดอกไม้หมอตานี่เนาะ ตัวนี้ก็หูออกจะ ยาวๆนิดนึงเนาะอาจจะเป็นหูกระทบมาแน่จังหน่อย
กระทบเออ
อ่าเป็นหูกระทบมานิดนึงตัวนี้ก็สิหูกระทบก็สิ โครงสร้างเพิ่นก็สิสูงใหญ่เนาะสิสูงใหญ่แต่ว่าเพิ่นอาจสิผอมอยู่เอาเอาไปถ่ายพยาธิเอาไปเลี้ยงข้าวเดียวก็สิอ้วนก็สิใหญ่
แม่นครับลุกที่รูปเป็น
แม่นครับเพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่ดีเนาะอ่าอ๋อ หูก็หูนะครับเนาะโครงสร้างเพิ่นก็ถือว่ามาใหญ่ดีมาเต็มอยู่ อันนี้อันนี้บ่ครับ อันนี้ก็สิบ่ร้อยสามสิบห้าพุ่นเนี่ย
ไปหาบวก
แม่นครับประมาณร้อยสามสิบห้าบวกพุ่นแหละ ร้อยสามสิบห้าบวกเลยล่ะตัวนี้เนาะคือว่าร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบพุ่นล่ะเพราะว่ามันก็สูงประมาณเพียงไรเพิ่นอยู่อ่านี่ครับ ตัวนี้เท่าไดก็สามสิบสองเนาะ
ครับแม่น
อ่าตัวนี้สามสิบสอง ตัวนี้ได้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้บ่
แม่นครับ
ไอ้งวดสิบสามเหรียญ
อันนี้ประมาณสิบสามเดือนอ่าประมาณสิบสามเดือนเนาะนี่ก็ถือว่า
เงา
เงาอ่าตัวนี้สีเงาแล้วก็หนัง
หน้าตาดี
อ๋อเงาแล้วก็หนาหน้าตาเพิ่นสิดีหนังเพิ่นก็สีหนาสีย้อนแน่เนาะอ่าถือว่าก็ถือว่าได้เนื้อได้หนังมาอีกอ่าตัว
ผิดหวัง
<laughs> แม่นครับหมู่นี้เลี้ยงได้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิใหญ่ไปได้อีกหลายอยู่ก็มึงแข้งขามึงหนังเพิ่นนำ
ไปกำไรอย่างเดียว
อืมครับเอา ฝั่งซ้ายนี่เฮาตัวที่แรกเลยซ้ายสุดสามสิบเอ็ด
อืม
อ่าตัวกลางนี่สามสิบสองตัวนี้นี่สี่สิบ
สามสอง หก
หกอ่าตัวนี้นี่สี่สิบหกเนาะเอาวันนี้พ่อเอาเบอร์โทรติดต่อไว้แนวกันนะ
ศูนย์แปดหก
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หกห้าศูนย์หนึ่งอ่าราคานี่ต่อต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าราคาต่อรองไหนหรือว่าอยากมึงตัวจริงกับอยู่บ้านหมอตาที่ว่า
ครับผม
อ่าอยู่บ้านหมอตาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
แม่นมาเดียวกันนี่แหละครับผม
อ่าอยู่บ้านเดียวกันทีมงานนำกันเนาะพ่อเนาะ
อืมผม
อ่าครับคุณพ่อขอบคุณครับผมมันหมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> อ่าครับผมขอบคุณครับผม อ่านี่ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวแม่สาวเนาะแม่สาวไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับเพิ่นว่าราคานี่เปิดไว้เปิดไว้เพื่อต่อละให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะ เอามาเมืองไทยเพิ่นนำ อ่ามึงงัวมึงหนาแน่มึงไทยแน่แล้วก็มึงหางเพิ่นนำนะครับเนาะจังค่อยสิได้เห็นองค์ประกอบหลายๆตัวอ่าขอบคุณครับผม เอาวันนี้มาเมืองใส่ทางนี้นะอันนี้ของผู้ใดแน่เนาะครับตาเอาของพ่อนี่เนาะเป็นจังได๋พ่อยืนโดนพ่อว่า
เออ เออ ยืนโดนปวดขา
<laughs> มามาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
เออ
เอามาจากตัวครับพ่อนัดนี่
มาสามตัวนี่แหละ
เอามาสามตัวนี่เนาะ
แม่น
อ่าตัวแม่
ตัวเมียสอง
ตัวแม่สาวสองแล้วก็ตัวผู้ตัวสีแดงพุ่นเนาะ
แม่น
อืมตัวราคาจังไดแน่ครับพ่อเนี่ยบอกสู่ฟังเนี่ย
อันนี้เปิด เปิดนี้สี่สี่สิบเอ็ด
อ่าตัวฟังซ้ายนี่บ่
อ่าสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
อ่าตัวเล็กหน่อยนั่นสามห้า
อ่า อ่าตัวถึกหน่อยคือตัวกลางสามสิบห้า
แม่น
ครับผมฟังขวาดีสองได้บ่เนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ยี่สิบสาม
อ่าตัวนี้ยี่สิบสามอ่านี่ครับวันนี้ตัวสี่สิบเอ็ดนี่ได้จักเดือนแล้วพ่อเนี่ยจักเดือนจักปีแล้วเนาะ
แม่น ห้อยกี่ได้ปีนี่ละ
อ่าประมาณปีกว่าๆเนี่ยนี่เนาะ
แม่นกลัวเนี่ยอยู่หรอก
ปีกว่าๆปีเศษๆนี่แหละครับอ๋อเพิ่นว่าสี่สิบเอ็ดเด้อ่านี่ครับอ๋อเพิ่นเปิดไว้ราคาสี่หมื่นหนึ่งพันบาทเนาะตัวนี้ก็มันทางสีออกแดงๆนะครับเนาะสีแดงดำแล้วก็นี่หูหูเพิ่นก็สีมาสีดำอ่าหูสีดำแข้งขาสีดำเนาะแล้วก็จิ้มเพิ่นก็สีสีออกดำๆอ่าสีดำน้ำตาลนะครับเนาะ
เออ
ตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งพันบาทกันนี่ปีปีเศษๆเนาะ
แม่น แม่น
อ่าปีเศษๆแล้วบัดนี้
ต่อรองได้คือกัน
สามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะวันนี้ตัวแม่สาวหน่อยดิเด้ยี่สิบสามเด้
สาวหน่อยยี่สิบสามต่อรองได้
อ่ายี่สิบสามสามารถต่อรองได้
เออ
อันนี้ได้จักปีแล้วเนี่ย
อันนี้ปีกว่าเนี่ย
อ่าอันนี้ก็ปีกว่าๆแน่เนาะ
เออ
อ่านี่ครับปีกว่าๆแน่นิดนึงนี่ครับใส่น้อยๆเนาะใส่น้อยใส่
เออ แม่นใส่หน่อย
มินินี่สำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายเอาหมูจังซี่ไปเลี้ยงก็ได้เนาะ
เออ
อ่าไปเลี้ยงคราวเดียวเดี๋ยวก็ใหญ่ก็สูงไปแล้ว
อยู่คอกมันมีหลายตัวให้เลือกทั้งแม่ลูกสองคนเว้าให้
เออ
อ๋ออยู่
ป้าแหน่
อยู่ฟาร์มเฮานี่บ่แม่อ๋ออันนี้ก็คืองัวนี่ก็เป็นงัวอยู่ฟาร์มเฮาเนาะ
จ้าจ้า จ้า
อ่านี่ครับเอางัวอยู่ฟาร์มเฮาก็คือว่าราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
อ่าราคาสามารถต่อรองได้ถือว่าพี่น้องนี่ครับเพิ่นว่าอยากจะ
เออ
นี่เนาะอยากจะอ่าผสมงัวหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวเนาะ
แม่น
อ่างัวงัวอยู่บ้านเฮาก็มีอีกบ่แม่
มีอีกหลายตัวสิบกว่าตัวคนน่ะ
มีอยู่ มีหลายตัวอยู่
อ๋องัวอยู่บ้านมีอีกสิบกว่าตัว
จ้ามีอีกสองคนที่แม่ลูกสองคน
เออ
อ๋อเป็นงัวแม่ลูกก็มี
จ้า จ้าผู้ใดสนใจก็ไป
แม่ลูกก็มีแม่แม่แม่ม่านแล้วก็มี
อ๋อเพิ่นว่างัวแม่ม่านก็มีงัวแม่ลูกก็มี
จ้า
แม่น
หรือว่าเป็นงัวทับงัวเซิงก็มีเนาะ
จ้า
แม่น
อ่างัวทับงัวเซิงก็มีครับนี่ครับพี่น้องที่สนใจเนาะอยากจะได้งัวไปเลี้ยงหรือว่าเป็นงัวทับไปผสมเนาะก็สามารถติดต่อของจำปีฟาร์มนะครับรับผสมพันธุ์วัว อ่าเพิ่นมีเบอร์ก็คือเบอร์ศูนย์หกห้า หกหกหนึ่ง หกสี่แปดสองนะครับเนาะ
เบอร์ที่สองเบอร์นี่ตกน้ำไปแล้ว
แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวเอาเอาเบอร์ที่สองเนาะเบอร์ที่สองก็จะเป็นศูนย์แปดศูนย์
นี่นี่เบอร์อันไล่เบอร์
สองสองเก้า
เฟซนี่โอ้นี่เพิ่นน่ะ
อ่าครับอ่าเดี๋ยวเอา
อันนี้นี่
ศูนย์แปดศูนย์ สองสองเก้าแล้วก็ ศูนย์หนึ่งสี่สามอ่าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์แปดเอ้ยศูนย์เก้าแปด หนึ่งเจ็ดห้า สองห้าเจ็ดห้านะครับเนาะอ่านี่ครับเพิ่นก็สามารถติดต่อของเพิ่นได้ทั้งสองเบอร์ก็คือเพิ่นอยู่บ้าน
น้อยผู้ขาม
บ้านน้อยคูขามตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะพี่น้องที่อยากจะได้งัวไปเลี้ยงหรือว่าอยากจะอ่าทับงัวผสมงัวเนาะอ่าสามารถโทรมาสอบถามมาต่อรองกับเพิ่นเมื่อไหร่นะครับเนาะอ่านี่ครับอ่าแม่ขอบคุณครับผมของจำปีฟาร์มนะครับเนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับอ่ามาเมืองใดครับวันนี้งัวทับงัวเสื่องก็มีหรือว่างัวไปเลี้ยงงัวแม่ลูกก็มีนะครับเนาะงัวเนื้องัวขุนก็มีเพิ่นว่าก็ได้ เอา โอ้อันนี้ขายไปเนาะครับเนี่ยคือยืนกันมึงหลายตัวคือยืนกันมึงหลายคนแต่เนี่ย
กำลังต่อกัน
<laughs> อ๋อเพิ่นกำลังต่อกันอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตมึงราคานำแหน่สิพี่ราคาหลายไหนเนาะครับเดี๋ยวตรงนี้
ครับจาก
อยากสี่สิบหก
มันเดือนสองเดือนแล้วครับ
อ่ามาแล้วประมาณเดือนสองเดือนอ่าราคาอยู่ที่สี่หมื่นหกพันบาทเนาะอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
แม่สาวครับ
อ่าเป็นแม่สาวอยู่อ่าเป็นแม่สาวท้องแรกเนาะอ่าเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบเนาะงัวแบบงัวทรงไทยๆเฮาเนาะ
นี่ครับมันเอาเบอร์โทรมาแล้ว
อ่ะ <laughs> อันนี้นี่ของพี่นี่นะครับเนาะอันนี้เอามาจักตัวครับพี่
ใช่ครับ
เอามาจักตัวครับนั่นนี่ เอามาหาหาหกตัวอยู่เนาะอันนี้เป็นงัวสาวเนาะงัวสาวประมาณทับป่าท้องแรกเนาะมันว่าท้องแรกประมาณสองเดือนราคาสี่สิบเท่าไหร่ก็
สี่หก
สี่สิบหกอ่าราคาของไว้คือสี่หมื่นหก
ครับประกันเอาแดงใบเล่ไว้
หกพันบาททับแดงใบเล่อ่าทับแดงใบเล่ไว้เนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดผสมน้ำบ่
มีครับมี
อ่ามีใบมีหลอดผสมให้น้ำนะครับเนาะตัวนี้อ่าได้ประมาณสองเดือนอ่าเป็นงัวสาวท้องแรกอ่าบัดนี้ตัวฟังทางใดแน่ครับบัดนี้ฟังหมู่นี่บ่
นี่นี่ครับ
แม่นบ่
อันนี้ซีซีตัวนี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่นี่เนาะตัวละ
ไล่ละอันสองหมื่นปลายๆนี่แหละสองหมื่นสี่
อ่าร้อยละสองหมื่นกว่าบาทอ่าร้อยละสองหมื่นสี่พันบาทนะครับนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้งัวใส่มินิเนาะ อ่าใส่มินิเป็นงัวไทยเฮานะครับเนาะนี่หมู่นี้ละเลี้ยงง่ายกินง่ายครับตัวละสองหมื่นสี่สองหมื่นห้านี่ล่ะก็ลองเอามือได้ครับเพราะว่าก็สองหมื่นกว่าแน่น้อยๆสองหมื่นเศษๆนะครับเนาะสามารถต่อรองได้ปะนะเอาเหลือมาจากตัวนี้ละตัวนี้ก็เป็นงัวแม่กันครับเนี่ยตัวนี้ก็ราคาเดียวกันเนาะราคาหลักสองตัวนี้ก็แม่ด้วยกันครับ อ่าเพิ่นว่าก็สิเป็นไส้ไส้เดียวกันนะครับเนาะไส้เดียวกันร้อยร้อยเดียวกันครับตัวละประมาณสองหมื่นสี่สองหมื่นห้านี่เนาะอ่าประมาณใส่ช่วงนี้นะครับเนาะ
เป็นตัวตัวเดียวก็ได้
อ๋อคันเดียวเอาเป็น ตัวเดียวก็ได้อ่าพี่น้องที่อยากได้ตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามเพิ่นมื้อใดเนาะหนึ่งสอง สามสี่ตัวนี้นะครับเนาะร้อยราคาสองหมื่นกว่าแน่น้อยๆสองหมื่นเศษๆนะครับเนาะ
ไปตรงนั่งด้วยนี่สายลา
สามารถแยกได้เนาะครับ
เอาเบอร์แทงตัวร่องไหนไร
แยก โอ้ขันเอา
ไปส่งพี่พร้อมหมดแล้วครับ
ขันเอาเมื่อแทงตัวร่องในหลายอยู่นะว่าอ่ะ
พ่อกับ พ่อเป็นนั่นผู้รับก็ได้เด้อ
อ่ะพี่อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับพี่
อันนี้ครับเมียหนึ่งแยกลูกแล้วว่างั้นนี่ครับ
อ๋อนี่ป่ะอันนี้แม่นึง
เออ
อ๋อแม่ฟังนี่กับแม่นเอาป่ะนี่เอามึงแม่ฟังทางนี้หลายหลายไปไหนครับเนี่ย
แม่น แม่นี่สามสิบเจ็ดครับ
อ่าแม่นี่สามสิบเจ็ดเนาะ
แม่นี่ห้าสิบสี่
อ๋อแม่นี่ห้าสิบสี่อ่ะ
ครับไปเบิ่งเลย
นี่ครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตมึงน้ำเนี่ย
ไปถ่ายเบิ่งเลย ครับ
แม่สามสิบเจ็ดนี่ได้ลูกจักตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ลูกสองตัวครับ
อ่าแม่สามสิบเจ็ดนี่ได้ลูกสองตัว
มีสี่เดือนแล้ว
อ่ะมีแล้วสี่เดือน
ลูก ปีศาจแดง
อ่ามีแล้วสี่เดือนลูกอยู่ในท้องนี่ผสมปีศาจแดงเด้อ
แม่น
อ่าผสมปีศาจแดงไว้นี่เขามีใบมีหลอดน้ำมาป่ะเนี่ย
มี
อ่านี่เขามีใบมีหลอดผสมแม่น้ำนะครับเนาะนี่ราคาห้องไว้คือสามหมื่นเจ็ดพันบาทอ่าเนาะสามหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นงัวสีขาวเนาะ
ครับ ครับ ตัวนี้
วันนี้
ห้าสิบสี่
อ่าตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบสี่อ่า
หัวหลุนธรรมชาติ
หัวหลุนหัวหล่นธรรมชาตินะครับเนาะนี่ครับโอ้เรื่องเนื้อหนังก็ถือว่า มาดีนะครับเนาะหนังหนาๆครับหนังหนาย่นแล้วก็แข้งขาก็ถือว่ามาแข้งขาใหญ่อยู่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าขาใหญ่งัวเพิ่นออกสีโทนสีเหลืองๆเนาะสีขาวเหลืองอ่าสีขาวเหลืองเนี่ยจังน้อยนี่ก็ถือว่า
ครับ แมวสีขาว
เนื้อหนังมาอ๋อแม่มันสีขาวถ้าพอสีแดงก็เลยได้ออกขาวๆเหลืองๆนี่เนาะอ่านี่ครับมันกกหางโคนหางเพื่อนแล้วก็หางก็ถือว่าหางลามหางยาวดีอยู่เนาะตัวนี้
ครับ
อ่าบัดนี้เขามีเบอร์โทรบอกคุณพ่อเนี่ย
มีอยู่
อ่ะเบอร์ว่าจังไหนเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
หกห้าเจ็ดสาม
หกห้าเจ็ดสาม
พอสมชายร้อยเอ็ด
อ่า พ่อสมชายหรือเอ็ดเนาะพ่ออ่านี่ครับสามารถต่อรองได้คู่ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่าของพ่อสมชายครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบอยากจะได้งัวไปเลี้ยงก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับเนาะก็คือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ต่อรองได้คู่ตัวอ่าครับคุณพ่อสมชายขอบคุณครับผม
ครับผม
อ่านี่เนาะ เอามามึงได้ครับนี่หลายตัวอยู่เพิ่นเอามาเอามานำกันมาทีมงานเดียวกันก็สิเต็มรถหกล้อเพิ่นพุ่นละอ่ะ เต็มรถหกล้อรถสิบล้อเพิ่นพุ่นเนาะ <laughs> อันนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่ฟังทางนี้แม่นบ่เอาบ่ฮู้คุณพ่อเอามาจักตัวนี่มีบ่
บ่ครับ ผมมาเบิ่งงัว
เอาพ่อมาหามึงงัวเนาะอ่าครับผมพ่อขอบคุณครับ อืม นี่มึงใส่น้อยใส่มีนัดนี้ถือว่าใส่มินิกันมาหลายอยู่นะครับเนาะ ว่ามึง เดี๋ยว ทางไหนเนี่ยล่ะเจ้าของเพิ่น เดี๋ยวฟังข้างขวาเมื่อกี้นี่เจ้าของหายังบ่เห็นเนาะบัดนี้หาไงมึงฟังข้างนี้ก่อน
ลูกลูกอีหลาลูก
เอามาจากตัวครับพี่นัดนี่
หกตัวครับ
หกตัวเนาะนี่บ่ครับหนึ่งสองสามนี่บ่ หรือว่าเริ่มมาแต่ฟังทางไหนเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อตัวนั่นเนาะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนำเด้อพี่เด้ออ่า ราคาหลายปานใดเนี่ยครับพี่ตัวนี้ตัวฟังเนี่ย
แม่สาวสี่หมื่นสองครับ
อ่าแม่สาวแม่นี่สี่หมื่นสองอืมสาวนี่ได้จักเดือนแล้วจักปีแล้วสิพี่
ได้สิบหกเดือนครับ
อ่าประมาณสิบหกเดือนอ่านี่ครับเนาะเป็นแม่สาวราคาอยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทอ่าตัวนี้เพิ่นว่าได้ประมาณสิบหกเดือนเนาะก็ร้อยกลางๆเฮานี่ครับก็เป็นใส่งัวกลางๆเนาะตัวนี้ก็สีสันดีครับแล้วก็ลำตัวเพิ่นก็ถือว่าลำตัวมายาวเนาะลำตัวยาวสะดือกระชับดีอยู่ตัวนี้เอา อันเมืองนี่สะดือกระชับดีเนาะก็บ่ย่อนบ่ย่านนี่ครับว่ามึงกกหางโคนหางเพิ่นนำ อ่ายังเป็นงัวสาวอยู่อ่างัวสาวเลี้ยงข้าวเดียวกันไงข้าวเดียวก็สิได้ทับได้ผสมแล้วเนาะราคาสี่สิบสองติ
สี่หมื่นสองครับ
อ่าราคาห้องไว้คือสี่หมื่นสองพันบาทนี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
แม่นครับต่อรองได้
อ่าสี่หมื่นสองว่านี่เอาฟังทางไหนแน่พี่ อันนี้บ่แม่ใหญ่ๆนี่เนาะ โอ้นี่ครับเอามึงแม่ตัวใหญ่ๆนำแน่พะนะว่า อ่ะแม่ใหญ่ๆนี่หลายปานใดกันนี่เฮ้ย
หกหมื่นแปดครับ
อ่าแม่ใหญ่นี่ราคาหกหมื่นแปดนะหกหมื่นแปดพันบาทเนาะ ท้องไหมเนี่ยหรือทับไป อ่าทับแล้วดีครับ
เชื่อวันที่สิบเก้าเมษายน
ซึ่งวันที่สิบเก้าเมษาอ่านี่ครับสิบเก้าเมษาสองห้าหกสามเนาะกำหนดคลอดกับประมาณมกราเนาะครับ
แม่น
อ่าประมาณมกราเนาะตัวนี้ใส่พอได้ไว้บ่นี่พี่
ณเดชน์มั้ง
อ่านี่เนาะใส่นั่นของกามปูฟาร์มนี่เนาะนี่ครับกับมิสเตอร์ยังเนี่ย
แม่น
เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปดนี่นะครับเนาะมิสเตอร์แม่นบ่
แม่นครับ
อ่านี่นะครับเม็ดณณเดชน์เด้อ
ครับ
อ่านี่ครับณเดชน์เนาะครับเนาะณเดชน์ของกามปูฟาร์มนี่ครับอ่าก็คือผสมใส่แม่นี่เนาะ อันนี้เขารับประกันท้องบ่พี่
ประกันครับ ประกันตัวแนว
อ่า รับประกันท้องรับประกันตำนี้ให้เนาะอันนี้ราคาสามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับผม
อ่าราคานี่สามารถต่อรองได้นะครับเนาะอันนี้คือเพิ่นเพิ่นทับเพิ่นมีใบให้นำนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจตัวนี้ก็คือครบเครื่องโบสนะครับเนาะก็คือมี หูสีดำอ่าโบสก็ค่อนข้างจะลึกนะครับเนาะตัวนี้โบสลึกดีแล้วก็แข้งขาเพิ่นก็ถือว่ามาดีมาใหญ่อยู่ราคาเจ็ดสิบเก้าที่พี่เห็นบ่ก่อน
หกสิบแปดครับ
อ๋อหก หกสิบแปด
แม่นครับ
อ่าราคาว่าหกสิบแปดเนาะโอ้จำผิดตัวตัวนี้ <laughs> อ่าราคาห้องไว้คือหกหมื่นแปดพันบาทอันนี้สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
แม่น
อ่านี่ครับเอาหกหมื่นแปดเอาฟังทางใดแน่บ่นี่พี่บัดนี้
อีนี่แม่ม่านสาวครับแม่นสาว
โอ้ อ๋อนี่แม่แม่ม่านสาวหาเดือนกว่าแล้วโคมโตอ่าอันนี้คือเป็นงัวสาวทองแรกเนาะอ่างัวสาวทองแรกโอ้ตัวนี้หนังหนาดีตัวนี้นี่ครับหนังหนาๆดีงัวสาวทองแรกคนนั้นได้หาหาเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนกว่าโคมโตตอนนี้ครับ แม่นครับ
อ่าได้หาเดือนกว่าแล้วเนาะอันนี้เขารับประกันทองนำบ่พี่เนี่ย
ประกันครับประกัน
อ่ารับประกันทองให้นำอีกอ่านี่ครับก็คือพอเพิ่นก็คืองัวบ้านๆเฮาเนาะ
งัวโคมโตโคมบาน
อ่างัวงัวโคมโตโคมบ้านเฮานี่แหละครับอ่าตัวนี้ว่ารับประกันทองให้นำได้ประมาณห้าเดือนแล้วอ่าบัดนี้ฟังทางใดอีกบัดนี้พี่ เดี๋ยว
อีนี่ก็สี่หมื่นสองกันครับ
อ่าตัวนี้ราคาสี่หมื่นสองพันอันนี้ก็เป็นสาวทองว่างอยู่เนาะ
แม่นครับ
อ่าอันนี้เป็นสาวทองว่างอยู่ราคาสี่หมื่นสองพันอันนี้ได้จักเดือนแล้วครับพี่
สิบหกเดือนกัน
อ่าประมาณสิบหกเดือนอ่าประมาณสิบหกเดือนเนาะปีกว่าๆปีเศษๆตัวนี้ก็สิ
ปี
ส่วนส่วนสูงเพิ่นก็ถือว่าหลายเนาะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นงัวส่วนสูงหลายดีอยู่ก็ใส่กำลังงามครับตัวนี้กกหางโคนหางก็ถือว่าใช้ได้เนาะหางใหญ่เปดีตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวอยู่อ่ะบัดนี้ฟังทางไหนแน่บัดนี้พี่บัดนี้ แม่นี่อีกบ่อ่าแม่ฟังนี่หลายปานใดแม่ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ด
อันนี้ฮอดสองปีไปพี่บัดนี้หรือจังได
ตัวนี้ที่เขาสองปีแล้วครับ
อ่าตัวนี้สิเข้าสองปีแล้วเนาะอ่าแต่ว่าตัวนี้โอ้แต่ว่าส่วนส่วนส่วนสูงมันก็ถือว่าก็ค่อนข้างจะหลายเนาะตัวนี้
แข้งขาใหญ่
อ่าแข้งขาเพิ่นถือว่ามาใหญ่ขนาดคันมันยังบ่ได้อ้วนปานใดเนาะแต่ว่าเอาไปถ่ายพยาธิเอาไปเลี้ยงไปขุนเขาเข้าเดียวก็สิใหญ่แล้วเพราะว่าส่วนสูงเพิ่นหลายก็โครงสร้างเพิ่นดีเนาะคือเรื่องกล้ามเนื้อสามารถเติมได้อีกนะครับเพิ่นก็สิมีด่างๆแหน่นิดหน่อยก็สิมีด่างแหน่อยู่ข้อกับอยู่อ่าตรงขาหลังเพิ่นเนาะตัวนี้ก็ยังเป็นงัวสาวอยู่ราคาจักบาทครับพี่ตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ดครับ
อ่ะสี่หมื่นเจ็ดพันบาทอ่าสี่ห หมื่นเจ็ดพัน บาทนี่สามารถต่อรองได้คือกันเนาะอ่าสี่หมื่นเจ็ดพันอ่าวันนี้
นี่แม่น
วันนี้แม่ฟังนี่โอ้แม่นี่ก็งามใหญ่คือกันเนาะ
แม่นี่มีลูกตัวสองแง่สองครับ
อ่าแม่อันนี้ตัวที่สองอยู่ในท้อง
แม่นครับ
อ่านี่
ตัวนี้ตัวนี้ซึ่งซึ่งซึ่ง เอส เค ห้าสองศูนย์
อ่าตัวนี้ทับ เอส เค ห้าสองศูนย์ไว้อ่าใส่ได้จักเดือนแล้วพี่บัดนี้
แม่น วันที่ยี่สิบกันยา
ใส่ไว้เมื่อวันที่ยี่สิบกันยาเนาะใส่ เอส เค ห้าสองศูนย์อ่ามีใบมีหลอดให้นำนะครับเนาะนี่ครับสำหรับ
ตัวนี้มีใบมีหลอด
สำหรับพี่น้องที่สนใจนี่ทับพอ เอส เค ห้าสองศูนย์ไว้นี่ครับเอามีใบมีหลอดให้พี่น้องเขานำอ่านี่ครับตัวนี้ก็สิเป็นงัวหูกระทบมานิดนึงเนาะ
แม่นหูกระทบครับ
อ่างัวหูกระทบนี่ครับมันก็สิโดดเด่น
สี่หมื่นสี่ครับแม่น
ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาท
แม่นครับ
อ่า สี่หมื่นสี่พัน บาทเนาะก็เป็นงัวหูกระทบก็สิโดดเด่นเรื่องโครงสร้างอ่าโครงสร้างเพิ่นสิใหญ่สิสูงนะครับเนาะสิใหญ่สูงแล้วก็เรื่อง เนื้อหนังเพิ่นก็เอาพอก็ที่เป็นงัวบราห์มันเข้ามาเติมใส่โอ้บ่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้ก็คือสีก็มาสีแดงดีแล้ว
สีดี
อ่าสีแดงดีแล้วนี่ครับก็มึงตรงท้ายเพิ่นนำเนาะมึงกกหางก็หางเพิ่นก็หางยาวดีครับหางยาวหางลามดีเกือบลากพื้นตัวนี้ เกือบลากพื้นเนาะตัวนี้ทับ เอส เค ห้าสองศูนย์ไว้อ่าราคา
ครับผม
สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่พี่
สี่หมื่นสี่ครับ
อ๋อ สี่หมื่นสี่
แม่นครับ
พัน <laughs> อ่าราคา สี่หมื่นสี่พัน อ่า สี่หมื่นสี่พัน บาทเนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นฮ้องไว้เนาะตัวนี้
ครับผม
เอาอันนี้ตัวนี้แม่นนำกันบ่บัดนี้
ตัวนี้ก็แม่นนี่กัน
อ่าตัวฝั่งนี้ก็แม่น <laughs> ตัวฝั่งนี้ราคาหลายปานใดบัดนี้พี่
สามหมื่นสามครับ
อ่าตัวนี้ สามหมื่นสามพัน ตัวนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพี่
ตัวนี้ท้องแล้วครับบ่ได้บ่แต่มื้อนี้บ่ได้เอาใบมานำ
อ่าตัวนี้ท้องแล้ว อืมครับอันนี้ใส่ใส่พอได้ไว้บ่เนี่ย
<laughs> มื้อนี้ลืมใบ เสื้อกันเกมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้ซึ่งเจมบอลอ่าได้จักเดือนแล้วครับ
ได้สิบ่สองเดือนกว่านี่บ่
สิบกว่ามื้อ
เฮ้ยบ่โอ้ได้สิบกว่ามื้อ
<laughs> อ่าทับเจมบอลได้ประมาณสิบกว่ามื้ออ่านี่ครับใส่เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้เนาะได้สิบกว่ามื้อแล้ว
แบบ อีกแม่หนึ่งข้างหลัง
อ่าวันนี้เอาฟังทางนี้ก็แม่นติ
ห้าหมื่นสอง
อ่าฟังนี่ราคาห้าหมื่นสองพันอ๋อนี่ครับเป็นแม่สาวอยู่เนาะพี่
แม่สาว ครับสิบแปดเดือนแม่น
อ่า ประมาณสิบแปดเดือนนี่ครับประมาณสิบแปดเดือนพะนะโอ้ทายืนมันคือยืนงามดีแต่ตัวนี้
<laughs>
อ่าราคาห้าหมื่นสองพันนี่ครับสีแดงดีแดงเข้มแดงเม็ดบักขามเลยแล้วก็หนังเพิ่นก็ถือว่ามาหนังหนาๆย่นๆเนาะมึงอยู่ข้อเพิ่นครับอ่าอยู่ข้อเพิ่นถือว่ามาหนังดีแล้วก็มึงครับมึงบันไทย กกหางเพิ่นก็ถือว่ามากกหางใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะหางลามหางยาวดีอยู่หางก็ไกลเกินเข้าอ่าเกินเข้ามาอยู่เนาะอันนี้ราคาเท่าใดครับพี่
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองพันบาทห้าหมื่นสองพันบาทเนาะวันนี้เอ้า ที่วันนี้ที่เว้ามานี่มีเบอร์โทรช่องทางการติดต่อบ่บัดนี้ที่ หลายๆตัวบัดนี้เอาเบอร์ไหนไว้บัดนี้พี่
เอาเบอร์โทรมาให้เพิ่นแหน่
หาศูนย์เก้าสาม ห้าแปดเก้า เก้าสองหนึ่งเก้าอ่านี่ครับเอาราคาสามารถต่อรองได้คือตัวเนาะพี่เนาะอ่าราคาสามารถต่อรองได้คือตัวนะครับเอาพี่น้องที่สนใจก็
รถรับส่งก็มี
อ๋อรถรับส่งก็มีให้ อ่ารถรับส่งก็มีให้เพิ่นนะครับเอาพี่น้องทางไกลทางไกลก็ลองเข้ามาสอบถามเพิ่นมึงได้ราคาต่อรองได้มีรถรับส่งให้พร้อมนะครับเนาะอ่าพี่ขอบคุณครับผมเอาวันนี้พี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้เนาะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับเนาะพี่น้องที่เข้ามาเมืองจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มเนี่ยละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ